ครับสวัสดีครับ นี่ไทยช่วงบ่ายนะครับ รถดำเลียนหากันนะครับมื้อนี้ ทีมงานสงวนพัฒนาการเกษตรนะครับ ไทยช่วงบ่าย ช่วงค่ำๆนะครับ เบอร์ ช่วยแล้วปลาเขียวจากบ้านไผ่ครับ ว่านะสู้จะสามชาครับ ปลาเขียวจากบ้านไผ่ครับ งานลงแปลงคือเก่าครับมื้อนี้พี่น้อง สองร้อย สองร้อยสามสิบเที่ยวนะครับ ได้ ได้ร้อยห้าสิบหกสิบเที่ยวครับเดี๋ยวนี้ เรื่องก็จะเป็นมือจบงานนะครับ เบื้องหน้า มือเกียรติครับนี่ มือเกียรติครับนี่มือเกียรติ มือเกียรติมือหนึ่งครับ อีกมือหนึ่งค่าคุยโทรศัพท์ อาตมาต้องเรียนครับมื้อนี้ แต่งตัววันพยาบาลครับคนละประเภทมาเดี๋ยว
ของแท้ครับของแท้
อ่าครับมาคันหนึ่งมาแล้วนะครับเนาะ รถแล่นหาคันนะครับมื้อนี้ ธรรมดานะครับเนี่ยครับหกล้อเลยนะครับเนี่ยคนนะครับเด็กหน่อยม้อหนึ่งครับเป็นจูแนวครับ เอา ไอย้อนแสงหน่อยครับพี่น้อง นี่โซเฟอร์มันมาอยู่ครับมื้อนี้ มือหนึ่งมาอยู่ครับมื้อนี้โซเฟอร์ อันนี้รถเสียอุ้มนะครับนี่เสียอุ้มบันทุ่งทุ่งปง ว้า นี่เสียอุ้มนะครับ เสียอุ้มหน้าบ้านทุ่งโป่งนะครับ รูปล้อนะครับท่านได้มีเมียอยู่ครับรูปล้อเสียอุ้มครับ เบื้องหน้าคนขับนะครับเบื้องหน้าคนขับเนี่ย เปิดกระจกเบื้องหน้านะครับคนขับ นะครับเสียอุ้มนะครับเสียอุ้มบ้านทุ่งโป่งนะครับ ท่านได้มีเมียนะครับ ท่านได้มีเมียครับเสียอุ้ม
เสียขาเสียขาครับ
ยังโสดครับเสียอุ้มยังโสด สาวสาวคนไหนมั่งนะครับนะ หน้าตา ว่าใช่เรื่องสำคัญครับว่าตานุ่มไง นุ่มใหญ่พอครับ เสียอุ้มมาว่าท่าน ลองเบิ่งไกลๆครับพี่น้อง นี่เป็นตาย้าน โชเฟอร์ เอาสำหรับคลิปนี้ จบเพียงแค่นี้นะครับเนาะฝาก กดติดตาม ช่อง สงวนพัฒนาการเกษตรด้วยนะครับเนาะทีมงานสงวนพัฒนาการเกษตรเป็นทีมงานน้องใหม่นะครับเนาะ เอา เบิ่งอีกรอบนึงก่อนครับนี่ เบิ่งรถเสี่ยอุ้มก่อนครับ ฝุ่นอาจสิหลายนะครับ เป็นดินดำนะครับเนาะ ฝุ่นหลายอย่างหน่อย งานงานเสี่ยวนะครับเนาะ ฝากติชม มือกล้องกันนะครับเด้อ น้องใหม่นะครับพัฒหัดไทย เอาสำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบลงแค่นี้นะครับเด้อสวัสดีครับ